ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แก่โลก นั้นก็คือการเกิดหอคอยขนาดใหญ่เกิดขึ้นมา โดยที่ที่หอคอยเกิดขึ้นนั้นอยู่ที่ประเทศไทย ณ จังหวัดสกลนครโดยอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดิน ซึ่งมันได้ปรากฏขึ้นมาแบบที่ไม่มีใครรู้เนื้อรู้ตัวและบริเวณที่ตั้งของหอคอยนั้นได้กลืนกินพื้นที่โดยรอบเข้าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน ต้นไม้และสิ่งก่อสร้างทุกอย่างในรัศมีสิบตารางกิโลเมตรโดยรอบนั้น แต่สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สุนัขแมวและสัตว์ต่างๆกับถูกส่งให้ออกมาอยู่นอกรัศมีที่หอคอยนั้นได้ตั้งอยู่ลักษณะของพื้นที่นั้นจะมีกำแพงโปร่งใส สีเขียวอ่อนรายล้อมและมีหมอก ปิดกั้นการมองเห็นด้านในบริเวณทั้งหมดของหอคอยยกเว้นบริเวณยอดของหอคอย โดยมีลักษณะเหมือนกับโดมครึ่งวงกลมครอบเอาไว้ มันจึงปิดกั้นพื้นที่ภายในหอคอยและภายนอกออกจากกันโดยสมบูรณ์ เพราะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินและแปลกประหลาดนี้เกิดขึ้นทางภาครัฐจึงได้ทำการสั่งการให้หน่วยงาน ดับเพลิงและกู้ภัยศูนย์การแพทย์ตำรวจและทหารให้เร่งเข้าพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย และสร้างศูนย์หลบภัยใหม่แทนที่ของเดิมที่เคยมีที่ถูกพื้นที่หอคอยดูดกลืนเข้าไป เพื่อที่จะรองรับและช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน และได้ทำการสร้างให้ห่างออกมาจากบริเวณโดยรอบของกำแพงโปร่งใสของหอคอย ห่างออกมา สามสิบ กิโลเมตร เพื่อความปลอดภัยและได้ทำการอพยพประชาชนโดยรอบออกมาพร้อมกันกับผู้ประสบภัย และทำการปิดกั้นพื้นที่ สามสิบ ตารางกิโลเมตร เพื่อไม่ให้บุคคลภายนอกที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่ บทที่หนึ่ง ศูนย์หลบภัยและสายธารน้ำใจเวลาได้ผ่านได้สองวันภายหลังจากได้มีการอพยพประชาชนและเคลื่อนย้ายทรัพย์สินและสัตว์เลี้ยงต่างๆของประชาชนออกมาแล้ว โดยมีศูนย์หลบภัยที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับประชาชนจำนวนแปดที่ สำหรับคนที่ไม่มีคนรู้จักหรือญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดจะได้รับห้องพักขนาด สามสิบ ตารางเมตรต่อหนึ่งครอบครัวที่มีสมาชิกไม่เกินสี่คนแต่สำหรับ คนที่อยู่ตัวคนเดียวและไม่มีครอบครัวจะถูกจัดให้อยู่รวมกันในอาคารอเนกประสงค์หรือห้องขนาดใหญ่ภายในอาคารณศูนย์หลบภัยที่เจ็ดยายเชมได้พูดว่าพร้อมน้ำตาตาเอ็มเอ๋ยเราจะทำยังไงดีไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถ แก้วแหวนเงินทองที่เราสะสมมาทั้งชีวิตไม่เหลือแล้วมันไม่เหลืออะไรเลยสักอย่างจากนี้ไปเราจะทำยังไงกันดีตาเอมได้ตอบกับยายเชมไปว่ายายเชมเอ้ยใจเย็นๆอะไรที่มันเสียไปแล้วเราทำอะไรกลับมาไม่ได้แล้ว เราคงต้องรอให้ทางภาครัฐเข้ามาหาที่อยู่ใหม่และสร้างบ้านให้เราใหม่เท่านั้นละในตอนนี้อย่าคิดมากไปเลยมันจะเสียสุขภาพไปเปล่าๆแกอย่าลืมสิว่าที่นี้ประเทศไทยนะคนไทยเป็นคนดีมีน้ำใจพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีข้าวกินกันหรอกนะยายเชมเอ้ยนอกจากครอบครัวนี้แล้วทุกคนคนและทุกๆครอบครัว ที่ประสบภัยก็ไม่ได้ต่างกันวันที่สามหลังจากที่เกิดเหตุสายธารน้ำใจจากคนไทยทั้งประเทศก็ได้หลั่งเข้ามายังศูนย์หลบภัยทั้งแปดแห่งไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มยารักษาโรคต่างๆเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ต่างได้ถึงมือของผู้ประสบภัยแล้วทั้งนั้นนี้จึงเป็นที่มาที่ว่าคนไทยไม่แล้งน้ำใจพร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากถึงแม้จะไม่ใช่คนรู้จักหรือญาติพี่น้องตัวเองก็ตามทุกคนที่ได้รับการช่วยเหลือต่างก็ ซาบซึ้งในน้ำใจและไมตรีที่คนในประเทศได้ช่วยเหลือกันถึงแม้การช่วยเหลือจะยังไม่เพียงพอหรือทั่วถึงแต่อย่างน้อยก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนอยู่ที่บ้านตัวเองบทที่สอง การหายไปของหมอกกำแพงเมืองและคำเชื้อเชิญจากเหล่าทวยเทพหลังจากที่เกิดเหตุการณ์หอคอยปรากฏขึ้นทางภาครัฐได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยหน่วยงานทหารและตำรวจร่วมทั้งและทีมแพทย์ ได้จัดตั้งฐานป้องกันชั่วคราวขึ้นจำนวน สิบ สิบหก ฐานโดยมีระยะรักษาการ สิบ กิโลเมตรห่างจากโดมกำแพงใสสีเขียวระยะแรก แปด ฐานห่างออกมา สิบ กิโลเมตร ส่วนอีก แปด ฐานนั้นได้ทำการจัดตั้งห้างออกมาอีก ยี่สิบ กิโลเมตรเพื่อเป็นฐานตั้งรับในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นและฐานทั้งแปดที่อยู่ด้านหน้าเป็นที่จะต้องทำการอพยพเร่งด่วนออกมา โดยที่ท่านที่อยู่ข้างในสุดจะเรียกฐานที่หนึ่ง ถึงแปดส่วนฐานที่อยู่ระยะที่สองจะเรียกฐานที่เก้าถึงสิบหก โดยแต่ละฐานจะมีเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบนาย โดยจะมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยจำนวนยี่สิบนายกำลังทหารสี่สิบนายกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสี่สิบนายและทีมแพทย์ยี่สิบนายตามลำดับ ทั้งนี้แต่ละท่านจะมีการอยู่ประจำการพันละยี่สิบสี่ชั่วโมงเราจะทำการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน ในทุกๆวันตอนเช้า แปดโมงเช้าของแต่ละวันภารกิจหลักที่แต่ละฐานได้รับมอบหมายที่จะต้องปฏิบัตินั่นก็คือการลาดเต้ระเวนและสังเกตการบริเวณโดมกำแพงโปร่งใสและทำการรายงานไปยังผู้บังคับบัญชาใน ทุกๆสิบห้านาทีเพื่อไม่เกิดความผิดพลาดในกรณีที่เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นกับตัวโดมและกำแพงใสนั้นในวันนี้ก็เหมือนเช่นทุกวันที่ต้องออกมาทำการลาดตระเวนและสังเกตการบริเวณโดยรอบโดมและกำแพงใส โด่งทหารหนุ่มไฟแรงด้วยอายุวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เพิ่งได้รับการเกณฑ์ทหารไปเมื่อปีที่แล้วจึงนึกสนุกขึ้นมาในขณะลาดตระเวนแล้วไอ้ถอนหายใจแล้วพูดว่าเฮ้ยมันน่าเบื่อมากเลยที่เราต้องมา ทำอะไรซ้ำๆอย่างนี้ทุกวันฉันละอยากกลับบ้านได้เล่นเกมแล้วเราก็ไม่มีให้กินยิ่งก็ไม่มีหรือมองไปทางไหนก็มีแต่ผู้ชายน่าเบื่อจะตายอยู่แล้วทำไมเราต้องมานั่งเศร้าไอ้โดมโง่ๆนี้ด้วยนี่เราก็ อยู่กันมาตั้งเกือบเดือนแล้วนะไม่เหมือนกันมีอะไรเกิดขึ้นเลยนอกจากไอ้โดมโง่ๆที่มีหมอกหรือแฝงในเต็มไปหมด หลังจากนั้นศักดิ์ทหารรุ่นพี่ที่เป็นจ่าควบคุมหมวดของโด่งก็ได้สับมะแงกใส่หัวของโด่ง เสียงดังปุ๊บหลังจากนั้นไอ้ โด่งก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดโอ้ยโอ้ยพี่จ่าทำบ้าอะไรเนี่ยจ่าศักก็เลยตอบไปว่าหุบปากได้แล้วไอ้เด็กปากเหม็นแกจะบ่นอะไรนักหนาเราทุกคนที่มีก็ต่างเบื่อกันทั้งนั้นแหละ เป็นทหารมันต้องอดทนถือว่าแค่นี้แล้วเองทำเป็นบ่นเป็นเด็กอนุบาลเอาแต่ใจไปได้ หลังจากนั้นโด่งจึงได้ตอบกลับจ่าไปว่ามันน่าเบื่อนะครับ มือถือก็ห้ามพกมาอะไรก็ห้ามพกมาไม่รู้จะห้าม อะไรนักหนากับเราต้องมานั่งเฉยๆและมองดูไอ้โดมโง่ๆนี้ตั้งแปดชั่วโมงต่อวันโดยที่มันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยตั้งแต่วันแรกที่เรามาจนวันนี้จะปาเข้าไปเป็นเดือนแล้วอย่างน้อยๆนะถ้าได้มือถือมาก็ยังพอเล่น เกมฆ่าเวลาไปได้บ้างหรือไม่ก็เปิดเพลงฟังเพื่อให้จิตใจผ่อนคลายแต่ตอนนี้เราอยู่ในอารมณ์ที่ตึงเครียดตลอดเวลาทั้งๆที่มันก็เหมือนเดิมในทุกๆวันที่ไม่มีอะไรเลย หลังจากนั้นจ่าศักดิ์ก็ได้สับมะแงกใส่ หัวไอ้โด่งอีกรอบหนึ่งแล้วก็พูดว่าเอ็งรู้ไหมคนที่ตายคนแรกคือคือคนที่ประมาทเวลาอยู่ในสนามรบแล้วคิดว่ามันไม่มีอะไรมันน่าเบื่อกว่าจะรู้ตัวก็ตายไปแล้วเองหัดเอาตัวอย่างอย่างสว่างมันสิ ทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นทหารตำรวจแต่เป็นนักดับเพลิงและกู้ภัยเขาจะมีความอดทนอดกลั้นมันไม่เคยหย่อนยานในการสังเกตการตลอดการสั่งเฝ้าสังเกตโดมและกำแพงใสนั้นหัดดูเขาไว้เป็นตัวอย่างบ้าง อย่าให้เสียชื่อที่เขาเรียกว่าเป็นทหารเป็นรั้วของชาติสว่างที่เป็นนักดับเพลิงและกู้ภัยพอได้ยินจ่าศักดิ์ได้พูดถึงตัวเองกับทหารใหม่อยู่ด้วยกันจึงได้ตอบไปว่าผ่อนคลายบ้างก็ได้ครับ พี่ไม่ต้องเครียดมากเดี๋ยวผมช่วยสังเกตการให้ยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกันถ้าเครียดมากเดี๋ยวเราจะเป็นโรคประสาทเอาซะก่อนฮ่าฮ่าฮ่าหลังจากที่สว่างพูดจบทุกคนที่อยู่ในรถสังเกตการก็พากันหัวเราะลั่น ทำให้สถานการณ์ที่ตึงเครียดผ่อนคลายลงและจะก็ได้ทำการเกาหัวแบบเขินๆแล้วโด่งที่ได้ที่ก็ได้พูดแซวจ่าศักดิ์ไปว่าเห็นไหมจ่าขนาดเขายังไม่เครียดกันเลยน่าจะเคร่งเครียดกันทำไมนักหนาฮ่าฮ่าฮ่า จ่าศักดิ์ได้ตอบไปว่าเออเออเลิกพูดได้แล้วแล้วสังเกตการต่อไปในขณะนั้นหลังจากที่จะซักพูดจบลงสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นหมอกภายในโดมกำแพงโปร่งใสได้ค่อยๆจางลงทีละเล็กทีละน้อยจนสามารถ สังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าในตอนนั้นโด่งและคนอื่นรวมทั้งสว่างก็ได้สังเกตเห็นเหมือนกันและในตอนนั้นโด่งก็ได้ตะโกนออกมาเสียงดังว่าจ่าศักดิ์ศักดิ์เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วครับ จ่าศักดิ์ที่กำลังจะเดินไปนั่งที่ของตัวเองจึงได้หยุดและมองเขแมงไปที่โด่งแล้วได้ตะคอกไปที่โด่งว่าจะตะโกนเสียงดังทำมะเขืออะไรวะอยู่กันแค่นี้โด่งที่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงไม่ได้สนใจเสียงก่นด่าของจ่าศักดิ์ จะได้รีบพูดต่อว่ามะมะหมอกมันกำลังหายไปจ่ารีบมาดูเร็วในตอนนั้นจ่าศักดิ์จึงได้หยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาเพื่อสังเกตการและพบว่าสิ่งที่โด่งพูด มันเป็นความจริงหลังจากที่แน่ใจ ว่าหมอกนั้นเริ่มค่อยๆหายไปจ่าศักดิ์จึงได้รีบหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมาเพื่อส่งสัญญาณไปยังศูนย์บัญชาการอย่างรวดเร็วเรียกศูนย์บัญชาการเรียกศูนย์บัญชาการได้ยินแล้วตอบด้วยได้ยินแล้วตอบด้วย จากหน่วยลาดตระเวนที่หกผลัดที่สองได้ยินแล้วตอบด้วยแต่ทว่า ในเวลานั้นหน่วยลาดตระเวนที่ออกมาลาดตระเวนพร้อมกันทั้งแปดจุดก็ได้ พบเห็นสถานการณ์เดียวกันนั่นจึงทำให้การส่งสัญญาณติดขัดเพราะแต่ละหน่วยรีบจะส่งรายงานที่เกิดขึ้นให้กับศูนย์บัญชาการได้รับทราบเมื่อทุกหน่วยลาดตระเวนได้พบว่าเกิดการชนกันของสัญญาณจึงได้หยุดส่งสัญญาณชั่วคราว และรอให้หน่วยลาดตระเวนอื่นเป็นคนส่งสัญญาณก่อนในขณะนั้นจ่าศักดิ์จึงได้กดส่งสัญญาณทางวิทยุซ้ำใหม่อีกครั้ง ศูนย์บัญชาการได้ยินแล้วตอบด้วยนี่คือหน่วยลาดตระเวนหน่วยที่หกผลัดที่สอง มีเรื่องด่วนที่จะรายงานขอย้ำมีเรื่องด่วนที่จะรายงานหลังจากที่จ่าศักดิ์พูดจบศูนย์บัญชาการก็ได้ ตอบกลับศูนย์บัญชาการได้ยินแล้วหน่วยลาดตระเวนที่หกภาพที่สองรายงานได้ หลังจากนั้นจ่าศักดิ์ก็ได้ทำการรายงานรายงานศูนย์บัญชาการรายงานศูนย์บัญชาการขณะนี้เราได้พบเห็นปรากฏการณ์หมอกที่อยู่ภายในโดมค่อยๆจางหายไปขอย้ำหมอกที่อยู่ในโดมค่อยๆจะหายไปขอคำสั่งต่อไปด้วย ขอย้ำขอคำสั่งต่อไปด้วยศูนย์บัญชาการรับทราบแล้วอย่าเพิ่งทำอะไรทำการสังเกตการต่อไปขอย้ำสังเกตการต่อไปจ่าศักดิ์ได้ตอบกลับไปว่ารับทราบสังเกตการต่อไป หลังจากนั้นส่วนบัญชาการจึงได้ถาม หน่วยลาดตระเวนอื่นๆจึงได้คำตอบเดียวกันมาหมอกำลังหายไปในทุกๆด้านของโดมโปร่งใสและเมื่อทำการสังเกตการต่อมาสักระยะประมาณสองชั่วโมง หลังจากที่เกิดปรากฏการณ์มีหมอกจางหายไปก็ได้มีการสังเกตเห็น สิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ดูเหมือนจะเป็นกำแพงหรืออะไรสักอย่างที่ทำมาจากหินที่ดูเหมือนกำแพงเมืองจีนยาวสุดลูกหูลูกตาขนาน ไปกับรอบโดมในขณะนั้นก็มีการรายงานเข้าไปอย่างศูนย์บัญชาการ โดยรอบนี้เป็นหน่วยลาดตระเวนที่หนึ่งผลัดที่สองเป็นคนรายงานเข้าไปรายงานศูนย์บัญชาการรายงานศูนย์บัญชาการเราได้พบเห็นสิ่งก่อสร้างแปลกประหลาดเราได้เห็นสิ่งก่อสร้างแปลกประหลาด สันนิษฐานว่าเราจะเป็นกำแพงลักษณะคล้ายกำแพงเมืองจีนที่ทำมาจากวัสดุหินและดินมีลักษณะที่ยาวขอบของโดมโปร่งใสขอย้ำเราได้สังเกตการเห็นสิ่งปลูกสร้าง ลักษณะคล้ายกำแพงบางจีนคือทำมาจากวัสดุหินและดินมีความ ยาวไปตามขอบของโดมโปร่งใสศูนย์บัญชาการรับทราบหน่วยลาดตระเวนอื่นๆมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างทำการรายงานเข้ามาด่วนพอได้ยินแบบนั้นแต่ละหน่วยลาดตระเวนจึงได้รายงานสถานการณ์ของตัวเอง เรามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนกันที่ต่างออกไป จากหน่วยลาดตระเวนอื่นก็คือหน่วยลาดตระเวนที่หกผลัดที่สองที่สว่างนั้นอยู่นั้นยังไม่ทำการรายงาน นไปยังศูนย์บัญชาการเพราะจ่าศักดิ์และคนอื่นในหน่วยลาดตระเวนที่หกผลัดที่สองนั้นได้ตกตะลึงตาค้างกับสิ่งที่ตัวเองได้เห็นจนไม่ได้ยินเสียงเรียกจากศูนย์บัญชาการศูนย์บัญชาการจึงได้เรียกซ้ำอยู่หลายรอบและคนที่ได้สติลับมาก่อนใครก็คือสว่างที่เป็นนักดับเพลิงและกู้ภัยหลังจากได้สติจึงได้หันไปสะกิดจ่าศักดิ์แล้วหลังจากนั้นจ่าศักดิ์ก็ได้รู้สึกตัวแล้วหันมามองหน้าสว่างที่เป็น นักดับเพลิงและกู้ภัยแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น สว่างจึงได้ตอบกลับไปว่าจ่าครับศูนย์บัญชาการเรียกครับพอได้ยินอย่างนั้นจ่าศักดิ์ก็ได้สะดุ้งและรีบกดส่งสัญญาณวิทยุครับกลับไปศูนย์บัญชาการนี้นี้นี่หน่วยลาดตระเวนหกผัดที่สองนี้ไว้หน่วยลาดตระเวนที่หกผัดที่สองหลังจากนั้นศูนย์บัญชาการก็ได้ ตอบกลับมาว่าหน่วยลาดตระเวนที่หกผลัดที่สองเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เกิดอะไรขึ้นกับคุณทำไมถึงได้ตอบวิทยุล่าช้าแบบนี้รายงานสถานการณ์ที่คุณได้เจอให้กับศูนย์บัญชาการขอย้ำรายงานสถานการณ์ที่คุณได้เจอให้กับศูนย์วิชาการจากนั้นจ่าศักดิ์ได้ทำการรายงาน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน่วยที่หกผัดที่สองได้เจโอนตอนนี้ นั่นก็คือรายงานศูนย์วิชาการรายงานศูนย์วิชาการนี่คือเวลาตระเวนที่หกผัดที่สองเราได้พบเจอกับประตูขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกำแพง ขอย้ำเราได้เจอประตูขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกำแพงมีลักษณะเหมือนกับประตูเมืองของยุโรปยุคกลางขอย้ำเหมือนกับประตูเมืองของยุโรปยุคกลาง